ตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่ร้านชายสมัย 2498 นะครับ ร้านนะครับจะอยู่ที่ เพชรเกษมนะครับ 28 แยก 5 เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในร้านกันเลย อันนี้นะครับก็เป็นทางเข้าร้านชายสมัยนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปกัน นี่มีสะพานด้วย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคลองเล็กๆนะครับ อยู่ในร้าน นี่ บรรยากาศร่มรื่นมากนะฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านนะคะ ตกแต่งแบบย้อนยุคก็คลาสสิกไปอีกแบบ อันนี้นะครับก็เป็นทางไปอีกโซนหนึ่งนะครับ โอ้บรรยากาศดีมาก มีเรือด้วย ตรงนั้นก็เป็นหน้าร้านนะครับ มีทางเดินนะครับ เป็นเหมือนสะพานเชื่อม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัวร้านนะครับ อันนี้ก็มีสระบัวด้วยนะครับ นี่ เป็นเหมือน ร่องสวนนะฮะ แล้วก็เอามาทำเป็นร้านอาหาร บรรยากาศดีมากครับ อันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศริมน้ำ อันนี้ก็เป็นเมนูในร้านนะครับ มีเมนูเยอะมากมายเลย มีทั้งเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็มีของทานเล่น แล้วก็มีกับข้าวด้วย ตอนนี้นะครับเราก็ได้เป็นที่นั่งริมน้ำ นี่บรรยากาศนี่ชิลมากเลย วันนี้แดดค่อนข้างร้อน นี่ก็ได้ที่นั่งริมน้ำก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อันนี้คือร่มรื่นมาก ในร้านนี้ต้นไม้เยอะมากเลย อันนี้นะครับก็เป็นตัวโซนของห้องแอร์นะฮะ บรรยากาศก็ร่มรื่นมากเลย อันนี้ร้านเขานะครับ ก็เป็น feel เหมือนบ้านสวนเนาะ มีที่นั่งริมน้ำ นี่ก็เป็นทางเดินนะครับ อันนี้เป็นทางเดินไม้ไผ่นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นโซนริมน้ำอีกโซนหนึ่งนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเวทีเล็กๆนะครับเป็นมุมเด็ก เดี๋ยวเราจะเดินกลับที่นั่งนะครับ บรรยากาศแบบชิลมากๆเลย มีเสียงน้ำไหลด้วย เดี๋ยวเราก็จะกลับที่นั่งกันนะฮะ อันนี้นะครับก็เป็นน้ำนมวานิลาปั่น อันนี้ก็เป็นน้ำมะพร้าว สีคล้ายกันเลยสีขาว อันนี้ก็คือขนม signature ของร้านเลย ขนมเส้นได้นะฮะ ไม่รู้ว่าเหมือนเส้นได้ตรงไหน อันนี้นะครับเครื่องดื่มแล้วก็อาหารมาเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นมาม่าต้มยำ อันนี้ก็มีเฟรนช์ฟรายนะครับของทานเล่นมีซอสแล้วก็ขนมเส้นได้ นี่มากินกับบรรยากาศที่ชิลๆอันนี้ขนมเส้นได้นะครับก็อร่อย หอมหวานมันนะครับ กรอบด้วยอร่อยเลย ตอนนี้ครับเราก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเรียบแค่ไหนนี่นะครับเราก็กินจนอิ่มเรียบร้อยแล้ว อันนี้ยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะฮะที่ต้องกิน เจ้าเต่านะครับพอนั่งอยู่ก็มีเต่า ไปแล้ว